สวัสดีครับ ก็มีเพื่อนๆแนะนำเพลง แห่นางแมวของ ไวยพจน์เพชรสุพรรณ นะครับ ทำนองเพลงนี้ อืม ไม่รู้ว่าเป็นทำนองอะไรผมไม่รู้จักนะ แต่ว่าเอาไปเล่นกับสาวเซิร์งได้นะครับ แต่ว่า อาอาจจะต้องตัดเป็นบางตัวโน้ตออกนะครับสามารถไปเล่นกับสาวเซิร์งได้นะครับเอามาผสม กับ ทำนอง ลำเพลินได้นะลำเพลินออกเซิร์งนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเพลงลาย แมงตับเต่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย เนี่ยประมาณเนี้ยนะเพลงคล้ายๆกับเพลงแมง ตับเต่า อ่ะ เดี๋ยวขึ้น intro เลยนะครับอันนี้ก็ประยุกต์ประยุกต์กันนะครับ ทีเลมีทีเลมีฟามีเลฟาเลมีฟามีเลฟาลาฟามีเลทีเลมีครับ ที ทีเลมี ทีเลมีฟามีเลฟา เลมีฟามีเลฟาลาฟามีเลทีเลมี ทีครับทีเลมี ทีเลมีฟามีเลฟาเลมีฟามีเลฟาลาฟามีเลทีเลมี มันจะเข้าเนื้อเพลง นางแมวเอ้ยลองเจ้าเจ้านางแมวขอฝนฮะเมฟาอังเม เลเมเม ลาเม ฟาลาจะเป็นยังไงอะ ประมาณเนี้ยมีฟามี เลมีมีลามีมีฟาลา ขอน้ำมนต์ลดแมวข้าทีฮะ แมวข้านี้มีแก้วในตาฟาลามีมีฟา ฟาลามีมีฟาเลมี ฟาลามีมีฟามีเลมี แมวข้านี้มีแก้วในตาฟาไม่มีลามีฟามีมี ฟามีลามีฟามีมีขึ้นหลังคาลงมาไม่ได้ทีทีเลมีฟามีเลที ทีทีเลมีฟามีเลทีพอลงมาได้ครับใครวิ่งหนีครับมีฟามีเลมีเลมีลา พอถึงเดือนหกฝนก็ตกทุกปีฮะมีฟ้ามีลา มีฟ้ามีลาฟ้ามีเล นะครับ มี มีฟ้ามีลาฟ้ามีฟ้าเลมีแต่มาปีนี้ไม่มีป่าเลยฝนเลยเลมีฟ้าเลมีฟ้าเลมี จริงแล้วเพลงพวกนี้ พวกมือใหม่ไม่ควรหัดด้วยซ้ำไปนะครับ อ่า มันใช้ feel แล้วก็ใช้เขาเรียกอะไรทักษะไหวพริบเฉพาะตัวในการเล่น นะครับเล่นแล้วก็เขาเรียกไล่ครับไปเรื่อยนะครับมันจะมาเล่นแบบเป็นเนื้อเนื้อเป็นโน้ตโน้ตมันค่อนข้างที่จะทำยากเพราะมันมีรายละเอียดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เก่งแล้วก็จะต้องเป็นคนที่ไม่ต้องให้ก็คือต้องแกะแกะได้ครับแกะเองได้ฟังเสียงแล้วแกะเองได้ถึงจะเล่นลายพวกนี้ได้เขาเรียกอะไรนะ ได้ง่ายได้ไวขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองนะครับเทเลมีตั้งแต่เริ่มนะ ประมาณนี้แหละ นะมันต้องฟังทำนองแล้วก็ก็ก็เอื้อนไป นะครับก็จะประมาณนี้ นะเดี๋ยวเอา ต่อไปครับบรรทัด ท่อนที่สองนะครับพอเท้าก็ลูกเคยนอนเกยหน้าผาก ลามีมีฟาลามีฟาเลเลนะ เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ ลามีฟาลาลามีฟาฟามีเลลามีฟา ลาลามีฟาฟามีเลบางทีมันดีดอย่างดีดไม่ไม่ไม่เหมือนกันเลยแต่ละเที่ยว นะครับ บางทีก็ขึ้นอยู่กับสาวที่เราเล่นด้วยแหละนะ แบบไหนครับ พ่อเฒ่าก็ลูกเคยนอนเกยหน้าผาก ลูกมากล้านมากแกเลยอดเข่ามี นะฮะ นะครับมีเลฟาเลมีลามีเลนะ ละวัน ก็เลยอดเข่าละวันศุกร์วันเสาร์ชวนก็แห่นางแมวมีฟามีเลฟามี มีฟามีเลฟามีเลทีเลมีนะครับฝนไม่เทลงมาเลลาฟามีมีเลลาฟามีมีหรือจะ เลลาซอนฟามีก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าดนตรีชัยยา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 เทเลมีเทเลมีฟามีเลฟามีฟามีเลเทนเทเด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 เนี่ย นะครับอีกทีนะครับ พ่อเฒ่ากับลูกเคยอ่ะ อืมถ้าประมาณนี้นะครับ ต่อไป พระพุทธองค์ทรงสุขังท่านก็หวังอรหันต์ ลาซอนซอนซอนฟามี ลาซอนซอนซอนฟากดใส่มีแล้วก็ดีดมีแล้วกดละ แอล พุทธองค์ทรงสุขัง ท่านก็หวังอรหันต์ ฟาเลมีฟาฟาลา อีตอนฝน กึ่งพุทธกาลตกในโอ่งกีละแหง ฟาลาเลฟามีมีลาฟามีเลฟามี ฟาลาเลฟามีมีลาฟามีเลฟาลานะครับก็จะเป็นยังไงอ่ะ พระพุทธองค์ ประมาณนี้นะครับละแห้งปีไหนฝนแรงมีแต่คนคอรหาฟ้ามีลา ฟ้ามีฟ้าลาปีไหนฝนแรง เนี่ย ปีไหนฝนแรงมีแต่คนคอรหา เนี่ยปีไหนฝนแรงมีแต่ เนี่ยมันต้องอย่างเงี้ยครับ ฟ้ามีฟ้าลามี ฟ้ามีฟ้าลา มีเลมีฟ้าฟ้าลา ฝนตกคนกระแช่งฝนแรงคนกระดามีลาฟ้ามีเลมีลาฟ้ามีเล มนุษย์ปากเหม็นเกี่ยวเข็นเทวดามีลาเลลามีลาเลลา นะ เนี่ยมีลาเลลา โอ้ยงง มันต้องใช้สำเนียงอ่ะมี มนุษย์มีละ เลเม เนี่ยประมาณนี้แหละครับ ยากใช่ไหม เดือดร้อนหนักหนาวจะถึงดาวดึงนะ มีเลมีเลลามีมีลาซอนฟามี แล้วก็ทีเลมีใจยาเนี่ย อ่ามันยากนะครับถึงได้บอกว่าคนที่ยังเป็นมือใหม่อ่ะ มันก็จะงงๆนะอ่าเดี๋ยวผมลองกึ่งพุทธการนะฮะ ผมจะเล่นแบบไม่ใช้โน้ตนะครับ คือมันงงนะครับมันต้องใช้ใช้เราร้องเพลงได้เราก็ดีดนะครับ พุทธองค์พุทธขัง เนี่ยประมาณนี้จริงแล้วเพลงมันจะยาวแค่ไหนแล้วแต่มันก็จะมีท่อนอยู่แค่เนี้ยครับเหมือนมันเป็นทำนองของ เหมือนคล้ายมันไอเพลงแมงตับเต่าครับก็จะวนเนี่ยวนไปวนมาวนมาวนไปจริงแล้วถ้าเราจำได้สักท่อนหนึ่งแล้วเราเล่นให้มันคุ้นหูมันก็จะอยู่แค่เนี้ยนะครับวนไปวนมาเนี่ยคือเทคนิคนะครับแต่ก็ยังมีอีกไล่ตอนนะเดี๋ยวผมไปทำ อี พี ต่อๆไปแล้วกันแต่อันเนี้ยผมบอกเทคนิคไว้นะครับถ้าถ้าหากว่าคนที่ฝึกอ่ะ มามามาฟัง มาเล่นทุกโน้ตทุกโน้ตเป็นไปไม่ได้เลยเพลงนี้ยาวมากครับมีไล่ ไล่เขาเรียกอะไรไล่ท่อนมากนะครับเราต้องใช้วิธีการนี้ผมบอกจำหลักๆนะครับเล่นแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปผสมผสานกับลายที่เราอยากจะเอาไปเล่นรวมนะครับก็จะประมาณนี้ครับ